Facebook มีฟังก์ชันตั้งเวลาโพสต์ล่วงหน้าให้เราอยู่ในตัว Facebook เองเลย
ค่ะ
ครับวิธีการนะครับ
ค่ะ
ในตัวหน้าแฟนเพจของเรา ที่แฟนเพจที่ด้านบน มีคำว่าเพิ่มเติม เลือกเครื่องมือการเผยแพร่
เครื่องมือการเผยแพร่
บางคนจะสามารถโพสต์ที่ตรงนี้ได้เลยแต่บางคนจะต้องไปที่ Create Studio ก็ไปที่ Create Studio ตรงนี้ได้ครับ เรากำลังหาปุ่มตั้งเวลาปุ่มเดียวเท่านั้น ที่ใต้โพสต์ให้เจอ ส่วนตัวรูปแบบมันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจมันก็ได้ครับเรื่องสีเรื่องอะไรพวกนี้นะ แค่หาข้อความนี้ให้เจอ
ค่ะ
ก็คือข้อความว่าสร้างโพสต์ คำว่าสร้างโพสต์อย่างนี้นะครับ อันนึง
ค่ะ
คลิกสร้างโพสต์ นี่มันก็จะได้กรอบตัว เหมือนสร้างโพสต์ปกติขึ้นมาอย่างนั้น นี่นะครับที่ใส่แคปชั่นพวกนี้ ตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็ใส่รูป อะไรอย่างนี้นะครับใส่รูป ก็อันนี้สมมุติไปก่อนนะสมมุติว่าเราใส่ข้อความแล้วใส่รูปเสร็จแล้วตรงนี้ครับ ปกติเราก็จะกดโพสต์หรือกดแชร์เลย แต่ว่าให้เราเลือกมานิดนึงตรงนี้ นะครับที่มีคำว่าแชร์เลยเนี่ย ให้เราหาลูกศรชี้ลง นะครับให้เราคลิกที่ตรงลูกศรชี้ลง เลือกคำว่ากำหนดเวลา แล้วก็ตั้งวันเวลา หน่วยเป็น24ชั่วโมงนะครับ เช่นสมมุติจะให้โพสต์นี้โพสต์ในวันที่วันพรุ่งนี้นะครับวันที่16นี่นะครับก็เนี่ยคลิกทีนึงเลือกวันที่16ตอน9โมงเช้า นี้ แล้วเราก็กดกำหนดเวลา แล้วก็มากำหนดเวลาโพสต์อีกทีหนึ่งตรงนี้ ตัวโพสต์นี้ก็จะถูกตั้งเวลา เอาไว้แล้ว เป็นตรงนี้